เริ่มกระบวนการคั่วกาแฟนะครับ อ่าตอนนี้ ในถังที่เทไว้นี้เราจะคั่วแบบ คั่วกลางนะครับอ่า ตรงนี้เราจะคั่วกลางนะครับ คั่วกลางในอุณหภูมิที่สองร้อยซาว อ่าครับเตรียมปล่อยนะฮะแต่ตอนนี้บ่ปล่อยลงเถอะเพราะว่าเราต้องทำให้อุณหภูมิ ความร้อนใน ในเออเอาไปเท่าไหร่หม้อคั่ว หม้อคั่วมันได้ก่อนตอนนี้มันได้เถอะ ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสิบอยู่ เราดูความร้อนในหม้อหม้อคั่วมันได้ก่อนละถึงจะปล่อยเม็ดกาแฟลงไป อ่ารอรอรอ ปล่อยเมล็ดกาแฟลงไปปั๊บ ลงมาแล้ว ข้างบนครับ ลงไปแล้วครับ ลงมาแล้ว หมด พอปล่อยลงมาปั๊บอุณหภูมิตกลงมาละ มันจะตกลงไปที่สักร้อยสิบนี่ตะกี้เนาะ อ่า แล้วมันก็จะเริ่มคั่วแล้วอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นมาใหม่ อ่านี่ก็บดไปครับหมุนติ้วๆครับ อ้าวอันนี้เตรียมปล่อยอันนี้หลังจากที่คั่ว อันนี้เขาคั่วขนาดกลาง
กลางครับใช่แล้วครับ
เขาขนาดกลาง
ครับ ปล่อยเลยนะ
โอ้ แตกป๊อแปะป๊อแปะเลย ก็ขนาดกลาง ในอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยอยู่เนี่ยครับสวิงอยู่เนี่ยนะครับเนาะแต่นี่อุณหภูมิลดละเพราะว่าครับปล่อยออกมาแล้ว อันนี้คือลักษณะการทำให้เย็น การทำให้เย็นก็คือดูดลมจากข้างบนลงไปทางลุ่มอ่าทางลุ่มนี้ต้องเป็นพัดลมมอเตอร์ใหญ่มากในการดูดลมลงไป ดูดลมเมื่อผ่านเม็ดกาแฟลงไป อ๋อที่เขาแบบเป่าขึ้นเพราะว่ามันอาจจะเบาแล้วก็ไม่จะทำ <laughs> กาแฟกาแฟฟุ้งขึ้นไปทางบนนี่เนาะ อ่า ก็ต้องเป็นการดูดลมลงทางลูก อืมหอมมากเลยครับท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านมายืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยหน้ากระบะที่เปิ้ลกำลังทำเมื่อมันเย็นเนี่ย เออ อันนี้เป็นการคั่วคั่วกลาง คั่วกลางนะครับกำลังคั่วกลางเพิ่งเสร็จอ่ะเพื่อทำแต่ตอนนี้ทำเมื่อมันเย็น คั่วคั่วเสร็จแล้วเอามาดมกลิ่นดูเอามาดมกลิ่น เนี่ยเนาะหอมหอมไปเรื่อยๆเนาะเออ
หอมครับหอม ถ้าไว้วันพุธส้มหอม ตอนนี้มันกำลังคลายก๊าซ
อืม
ก๊าซ ต้องเอาไว้สักสี่ชั่วโมงครับ
ตั้งสักสี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับถ้าเหมาะนะ
ก่อนที่จะบรรจุนะหมายความว่าคือละทิ้งไว้อ่ะ
ครับ ครับทิ้งไว้ที่ห้องที่แบบมันมีกลิ่นนะครับ
ใน
เพราะว่ากาแฟที่จะสามารถดูดกลิ่นเหม็นๆเข้าไปหมด
อ๋อ
เราเอากากกาก